เชื่อว่ามีคำถามนะครับ ปัจจุบันนี้ APCO เราได้ตั้งปณิธานไว้ว่า สูตรที่เราพัฒนาขึ้นมา จะเป็นสูตรที่ป้องกันมะเร็ง ด้วยคุณภาพที่เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครในโลกนี้ ตั้งใจทำให้สำเร็จ เหมือนกับความสำเร็จที่เราได้ทำไว้แล้ว ตอนที่เราตั้งใจจะจัดการกับเชื้อ HIV ซึ่งไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ แต่ปัจจุบันนี้เราทำได้เป็นครั้งแรกของโลก ขณะนี้ความตั้งใจของผมก็อยู่ที่การป้องกันมะเร็งนะครับ ให้คนไทยเป็นมะเร็งน้อยที่สุด น้อยกว่าทุกประเทศในโลกนี้ครับ โอเคมีคำถามไหมครับ
มีเยอะเลยครับอาจารย์ครับ ครับคำถามแรกจากคุณสมใจครับถามว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะแรกค่ะได้รับคำแนะนำให้ใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดสูตรสีเหลืองอยู่อยากทราบว่าจะเพิ่ม Killer T Cell เหมือนสูตรที่เป็นสีเขียวไหมคะ
แน่นอนแน่นอน ทุกสูตรนะครับ เพิ่ม T cell ครับ สีเหลืองถูกแล้วครับมะเร็งเต้านมระยะ ถ้าเป็นเต้านมระยะแรกนี่มันเด็กๆนะ ไม่ต้องห่วงเลย นะ 3-4 เดือนก็หายไปเอง ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องกังวลมัน ดูแลร่างกายด้วยการทานอาหารที่ถูกต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์คุณสาครับถามว่าบิมแบบเม็ดกับแบบน้ำมังคุดเนี่ยหมายถึงคงเป็นแบบแคปซูลกับน้ำมังคุดนะครับอาจารย์มีคุณสมบัติในการใช้ดูแลสุขภาพต่างกันอย่างไรคะเพราะเห็นว่าเป็นตัวหลักมังคุดเหมือนกัน
ครับ ต่างกันครับต่างกันครับ บิมแบบเม็ดเนี่ย ใช้ได้ดีแน่ๆใช้ได้มีประสิทธิภาพสูงกว่าแบบน้ำนะครับแบบน้ำใช้เสริมประสิทธิภาพของแบบเม็ดนะครับ
ใช้เสริมกันนะครับอาจารย์คุณปัดครับบอกว่าใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดมาหลายเดือนแล้วทานให้สุขภาพแข็งแรงค่ะถ้าจะหยุดทานเป็นระยะได้ไหมคะแล้วถ้าหยุดทานเนี่ยยังสามารถที่จะลดความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆได้อยู่ไหม
คือหยุดทานได้ครับแต่เมื่อหยุดเมื่อไหร่ ก็รายการกระตุ้นภูมิคุ้มกันมันก็ลดลงไปนะครับก็อย่าหยุดนานนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์คุณปองครับบอกว่าเป็นมะเร็งที่ไทรอยด์ค่ะผ่าตัดไปแล้วได้รับการฉายรังสีมาแล้วถ้าต้องการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดสีเขียวควรใช้ขนาดเท่าไหร่ต่อวันดีคะ
9 เม็ดต่อวันครับ
9แคปซูลต่อวันนะครับ คุณบอยครับอายุ 82 ปีเป็นมะเร็งไตตัดไตออกไปแล้ว1ข้างใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดสูตรสีเหลืองอยู่9แคปซูลต่อวัน จะใช้ไปนานสักเท่าไหร่ครับถึงจะรู้ว่า Killer T Cell เพิ่มขึ้นครับ
โอ้ ถ้าคุณใช้ทันที killer T cell เพิ่มทันวันนั้นเลย แต่เพิ่มน้อยนะใช้มากใช้นานขึ้นมันก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นครับ ก็จัดการกับมะเร็งทันทีที่คุณใช้
ทานปุ๊บก็ Killer T Cell ก็ขึ้นเลยนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์คุณสาครับบอกว่า
ครับ
ทานน้ำมังคุดก่อนอาหารเช้า1ซองค่ะขอโทษครับอาจารย์อ่านผิดนะครับคุณสาวบอกว่าทานน้ำมังคุดก่อนอาหารเช้า1ชั่วโมง ท้องจะอืดค่ะทำยังไงดีคะคือแบบตื่นขึ้นมาแล้วทานเลยครับอาจารย์
ก็ทานให้น้อยทานเหลือครึ่งหนึ่งนะคุณอาจจะกำลังปรับสภาพ ให้คุณเคยชินกับน้ำมังคุดนะครับ ทุกคนส่วนมากหลายๆคนก็เป็นอย่างนี้นะครับก็ใช้ครึ่งเดียวนะอีกครึ่งหนึ่งไปไว้ใช้ เวลาอื่นครับ
ครับก็ลดปริมาณไปใช้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ คุณซิสครับบอกว่าเป็นก้อนเนื้อธรรมดาไม่ใช่เนื้อร้ายถ้าไม่ต้องการจะผ่าตัดจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรและนวัตกรรมของอาจารย์พอจะช่วยได้ไหมคะ
ซิสมันก็คือเซลล์ผิดปกติ เมื่อเป็นเซลล์ปกติมันจะมีสัญญาณอยู่ที่ cell membrane อยู่ที่พื้นผิวของเซลล์ซึ่งจะส่งสัญญาณเนี่ยไปให้ killer T cell วิ่งเข้ามาหาแล้วก็จัดการสลายไปครับ
คุณปัดครับถามว่าอะไรที่ทำลาย killer T cell ให้ลดลงได้คะ
สารที่กระตุ้น TH2 ที่กระตุ้น T regulator ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสารต้านการอักเสบนะครับ หรือพืชที่ใช้แล้วต้านการอักเสบ มันจะไปต้านการสร้าง killer T cell อย่างที่ผมเกริ่นเมื่อกี้นี้ กัญชา THC CBD ที่ต้านการอักเสบแล้วทำให้ป้องกันการชัก ป้องกันลดอาการ SLE ได้ดีลดอาการอักเสบได้ดีลดอาการ ข้อเข่าเสื่อมได้ดีแต่มันจะไปลด killer T cell เช่นเดียวกับ สารสกัดงาดำแคปซูลงาดำครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้ายิ่งเขาบอกว่าแคปซูลเนี้ย รักษามะเร็งได้ คนที่พูดนี่นะกำลังพูดไม่จริงครับ แล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบนะทำมาหากินกับคนที่ตกทุกข์ได้ยากน่าอายแล้วก็ผิดจรรยาบรรณอย่างยิ่งครับ
อาจารย์ครับของคุณซิสที่อาจารย์แนะนำที่เป็นก้อนเนื้อธรรมดานะครับ เขาถามมาเพิ่มนิดนึงครับถามว่า อาจารย์แนะนำควรต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ดีครับเป็นแค่ซีเฉย
4 แคปซูลต่อวันคือคุณคิดอย่างนี้ครับ คิดว่ากินเพื่อสุขภาพแข็งแรงย้อนวัยชะลอวัยหนุ่มขึ้นสาวขึ้น ต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้อยู่ถึง100 ปีอย่างมีความสุข
ๆครับ คุณสาที่อาจารย์ให้คำแนะนำไปว่าควรแบ่งน้ำมังคุดทานครึ่งซอง
ครับ
ต่อวันนะครับที่ว่ามีอาการท้องอืดนะครับ
ครับ
บอกว่าแบ่งเป็น3เวลาได้ไหมครับอาจารย์
ตามสะดวกครับ
ตามสะดวกนะครับ ครับงั้นไปคำถามถัดไปนะครับอาจารย์ คุณพีครับบอกว่าถ้ายังไม่เป็นมะเร็งกินป้องกันได้ไหมคะ
ก็เมื่อกี้เราทั้งหมดที่เราพูดเนี่ยเป็นก็ กำลังพูดเรากำลังพูดว่าป้องกันกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ทั้งหมดนะทั้งชั่วโมงเนี่ยผมพูดเรื่องป้องกันมะเร็งไว้ดีกว่าแก้
ใช้ป้องกันได้แน่นอนครับอาจารย์ Killer T cell ช่วยได้ครับ
ซึมเลย3แคปซูลต่อวัน
ครับ
ทั้งหมดนะทั้งชั่วโมงพูดเพราะว่า3แคปซูลต่อวันป้องกันมะเร็งได้ นะครับ
อ่ะ
เหนื่อยเลยครับ
คือ คุณพีอาจจะเพิ่งเข้ามาครับอาจารย์แล้วฟังช่วงท้ายพอดีครับ
โอ้ครับ
คุณพลัสครับอันนี้ยาวนิดนึงนะครับอาจารย์คุณพลัสบอกว่าเป็นจอประสาทตาอักเสบใช้ภูมิสมดุลสีชมพูสำหรับดวงตาอยู่เช้า3เย็น3น้ำมังคุด1ซองครึ่งถ้าอยากจะเปลี่ยนไปใช้เป็นแคปซูลมังคุดสกัดได้ไหมคะเพราะว่าทานน้ำมังคุดแล้วถ่ายเหลวถ้าเปลี่ยนได้จะต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าถ่ายเหลวก็อยากจะแนะนำว่าแบ่งถ่ายทั้งวันแบ่งกินนะครับ ไม่ต้องกินครั้งเดียว
ครับให้แบ่งเป็น3เวลาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ซองหนึ่งก็เอาเสียบ
เพราะว่าเขาทานซองครึ่งครับ1ซองครึ่ง
แล้วก็เอาหลอดเสียบแล้วก็ดูดไปเรื่อยๆครับก็ลองดูนะครับลองเปลี่ยนปรับการกินดูถ้ายังถ่ายเหลวอยู่ ก็ลองเปลี่ยนเป็น สูตรที่เรา เป็นสูตรที่เราสกัดมังคุดแล้วให้อยู่ในแคปซูลแต่ต้องใช้เยอะครับ
ต้องใช้ปริมาณเยอะลองปรับสูตรดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับอาจารย์ปรับวิธีการดื่มน้ำมังคุดไปก่อนนะครับ
ครับ
คุณแถวครับถามว่าเป็นกรดไหลย้อนกินน้ำมังคุดได้ไหมคะอาจารย์
ไม่ดี
ไม่ดี ไม่ดีนะครับ
ครับ
คุณเสือครับ บอกว่าคุณพ่ออายุ75ปีเป็นมะเร็งลำไส้ลามไปที่ปอดควรถ้าจะใช้บิม ใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยจะรับคีโมไปด้วยได้ไหมครับ
ถ้าคุณ
คุณพ่ออายุ75
ทำเคมีบำบัดนะครับ มันก็ฆ่าเซลล์มะเร็ง แล้วก็ฆ่าเซลล์อื่นๆในร่างกายด้วย ทำให้ตับ ไขกระดูกเนี่ย โดนทำลาย เกล็ดเลือดก็จะลดลงไปเม็ดเลือดขาวก็จะลดลงไปเม็ดเลือดแดงก็จะลดลงไป ผลข้างเคียงมันเยอะแยะมหาศาลนะครับ ถ้าหากว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ความสามารถในการเพิ่มซ่อมสร้างเทโลเมียร์มันทำให้ป้องกัน อาการข้างเคียงจากเคมีบำบัดได้ ในขณะเดียวกันไอ killer T cell ที่กระตุ้นมันจะช่วยจัดการกับมะเร็งด้วย แต่ที่น่าเสียดายก็คือว่าเคมีบำบัดเนี่ยมันจะฆ่าเซลล์ killer T cell ที่กระตุ้นขึ้นมาก็ไม่เป็นไรมันฆ่าเราได้เราก็กระตุ้นขึ้นใหม่ได้นะครับก็สู้กันไป แล้วถ้าหากว่าใช้คู่กันไปอย่างนี้ คุณไม่ต้องเว้นระยะเวลานานแต่การใช้เคมีบำบัดในแต่ละครั้งเพราะว่าคุณสามารถสร้างเกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงให้กลับมาเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วด้วยสูตรเคมีบำบัดของเราแล้วไปทำเคมีบำบัดต่อไปได้ครับ
ครับ ถัดมาคุณสาครับบอกว่าตาอักเสบมีความดันที่ตาสูงเนี่ยสามารถใช้น้ำมังคุดได้ไหมครับ
ได้ครับ แล้วก็ใช้ สูตร ภูมิสมดุลสีชมพู
คุณพลัสเมื่อสักครู่นี้ครับอาจารย์ที่ว่า อยากจะใช้ตัว แคปซูลสกัดมังคุดนะครับแทนตัวน้ำมังคุดถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไปใช้เนี่ยจะต้องใช้ประมาณกี่แคปซูลต่อวันครับอาจารย์
โอ้ เยอะเลยนะ คือน้ำมังคุดเนี่ย พอสกัดเป็นเม็ดเนี่ย มันกระบวนการมันยุ่งยากมาก เพราะฉะนั้นไอ้พวกเม็ดมันก็เลยแพงแต่ถ้าคุณอยากจะกินคุณกินได้ถึง15เม็ดอะนะครับซึ่งมันก็จะค่อนข้างสูงราคาค่อนข้างสูง ครับ แต่ใช้สัก5เม็ด6เม็ด ต่อวันก็ลองดูครับ
อาจารย์ขออนุญาตครับในส่วนของซีสเนี่ยถ้าเป็นอันเล็กๆคือทาน4แคปซูลต่อวันใช่ไหมครับถ้าเกิดชิ้นโตๆ7เซนเนี่ยควรใช้เท่าไหร่ดีครับ6เลยไหมครับ
ครับ 7เซนก็ไปตัดออกมั้ง7เซนไปตัดออก
7 เซน 7เซนตัดออกดีกว่านะครับ
แล้วก็กินของเราไอ้ส่วนที่เหลือๆอยู่ตัดไม่หมดเนี่ยเราก็ใช้ ภูมิคุ้มกันบำบัดไป จัดการให้มันหมด
ครับแต่ว่าถ้ามีขนาดใหญ่กว่า2เซนถึง4เซนอะไรอย่างนี้ก็6แคปซูลต่อวันพอได้ไหมครับอาจารย์
เมื่อก็คือใช้มากก็ได้ผลมากอะครับ
ใช้มากก็ได้ผลมากก็ขึ้นอยู่กับขนาดด้วยนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ คุณชินวัฒน์ โอเคคุณชินวัฒน์ครับอันนี้ยังไม่มีคำถามมาเพื่อนนะครับคุณชินวัฒน์อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายคุณชินวัฒน์ถามว่า ทานวันละ3แคปซูลเนี่ยช่วยให้ผิวใสผิวดีไหมครับเพราะว่าผมรู้สึกผิวดีขึ้น
ถูกต้องแล้วก็อย่างที่ผมบอก ในระหว่างที่ใช้ เรากระตุ้น Killer T cell กระตุ้น CD4 ภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วเราก็เพิ่มความยาวเทโลเมียร์ด้วยนะครับ
คุณพลัสครับถามว่า ภูมิสมดุลสีชมพูสูตรสำหรับดวงตาเนี่ยสามารถใช้ป้องกันเนื้อร้ายได้ด้วยไหมครับ
ไม่ได้ครับ มันทำงานตรงกันข้ามนะครับ
โอ้คุณชินวัตรครับคุณชินวัตรเมื่อสักครู่นี้ครับที่บอกว่าทานแล้วผิวสวยเนี่ยบอกว่าใช้ ซิฟิลิสควรทานกี่แคปซูลครับเชื้อลดลงแล้วครับ
อะไรนะ
น่าจะมีปัญหาซิฟิลิสอยู่ครับอาจารย์ใช่ครับ
เป็นอะไรนะ ซิฟิลิส ซิฟิลิสก็ถูกฆ่าด้วย killer T cell ครับ
ครับ ก็ถ้าเกิดจะให้มันอยู่เลยควรจะใช้สักกี่แคปซูลดีครับอาจารย์
ให้มันอยู่เลยหมายความว่าไง
หมายถึงว่าให้เชื้อมันหมดไปเลยครับซิฟิลิส
คือใช้มากมันก็ฆ่าเร็วอ่ะ
ครับ
คืออย่าให้มันอยู่นานดีกว่า ถ้าหาก ตอนนี้ใช้กี่เม็ดอ่ะ
ไม่ได้ระบุมาครับ
ก็ถ้าใช้9เม็ดมันจะเร็วมาก ซิฟิลิส2 3 3 4 อาทิตย์ จบ จบแล้วจบเลยครับ
ครับคุณนัทครับอันนี้ขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับถ้าจะใช้เพื่อป้องกันมะเร็งนะครับใช้เป็นสูตรสีน้ำตาลน่าจะเป็นวัฒนชีวานะครับสูตรสีน้ำตาลเนี่ยกี่แคปซูลต่อวันดีครับ
ได้ สีน้ำตาลก็ได้ครับ3แคปซูลก็ได้ครับ3แคปซูลต่อวันก็ได้ครับ
ครับออก
จริงๆจริงๆวัฒนชีวาเนี่ย มันจะสร้างเทโลเมียร์ได้ดีนะครับ ในขณะที่จะป้องกันมะเร็งได้ด้วย ส่วนสูตรอื่นๆที่เราจะทำเนี่ยที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันป้องกันมะเร็ง ได้ดีกว่าการซ่อมสร้างเทโลเมียร์ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีวัตถุประสงค์จะทำอะไรกับตัวเราครับ
ครับอาจารย์งั้นผมขออนุญาตเป็นอีก2คำถามสุดท้ายนะครับอาจารย์เพราะว่าอันนี้น่าสำคัญครับคุณพลัสที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นมีปัญหาเรื่องจอประสาทตาเสื่อมครับอาจารย์บอกว่าที่ใช้สูตรภูมิสมดุลสีชมพูสำหรับตาอยู่นะครับบอกว่าถ้าอยากป้องกันมะเร็งด้วยเนี่ยควรทานอะไรคะ
วิตามินซีเยอะๆ
ครับ เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องตาอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
วิตามินซี
ครับใช้วิตามินซีเยอะๆนะครับ แล้วก็คุณสาครับเป็นคำถามสุดท้ายของวันนี้ครับน้ำมังคุดสามารถช่วยจัดการมะเร็งได้ไหมคะ
ช่วยได้ครับแต่ไม่ดีเท่ากับแคปซูลครับ
ครับ
ไม่ได้ช่วยจัดการนะมันช่วยป้องกัน มันช่วยแคปซูล ไปเสริมประสิทธิภาพของแคปซูล ได้ดี แต่มันไม่มีประสิทธิภาพมากถึงขนาดจัดการกับมะเร็งได้
ครับ
จะต้องเสริมฤทธิ์นะจะต้องเสริมฤทธิ์ มังคุดเฉยๆ ยังไม่แรงพอที่จะจัดการกับมะเร็ง ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์